น้ำโหงมาถ้าตกแฮงกว่านี้นี่ท่วมถนนครับท่วมทั้งสองข้างเลยครับ พาไปส้มครับ เดี๋ยวสิเอามา ให้เบิ่ง ผมเชื่อว่าหลายคนครับ ที่ ประสบปัญหาเกี่ยวกับ ปัญหาของการนอนเนี่ยครับ โดยเฉพาะในกลุ่มนอนกรนครับเนาะหลายครับ ผู้ชาย10 คนย่างมาเนี่ยครับ6 คนแล้วครับ กรนครับ <laughs> เดี๋ยวสู่มาเว้าสู่ฟัง ทางวิชาเกินครับทางวิชาเกินมาเว้าสู่ฟัง มื้อนี้มา เว้านัวหัวม่วนครับ วิชาบ่เกินครับวิชาบ่เกิน สบายสบายครับ โอ้เสียงเม็ดฝนเม็ดปกเป็กปกเป็กครับ ว่าตะล่างรถมาเลยครับ <laughs> ล่างรถมากัน ฝนตกรถครับ ไปดูล่างเอาครับ โอ้เลี้ยงล่างรถนี่ บ่มีผู้ใดมัน เกินผู้ขาเด้อ <laughs> บ่แม่นมันหรอกครับ รถมันสีขาวมันเปื้อนง่ายครับ <laughs> รถมันเปื้อนง่าย ขี่รถมนโลกโลกโลก ขี่ฝุ่นขี่ตมไปนี่โอ้ยบ่ล่ะครับ ผู้ขาบ่เป็นจังซั่น <laughs> แม่นรถบ่มีน้ำมันก็ให้มัน สะอาดสะอ้านไว้ก่อนนี่เนาะ บีบแตรใส่ผู้สาวผู้สาวง่วงมาโอ้ยรถขึ้นเรือนอยู่ <laughs> เพิ่นสิกล้าเว้านำบ่ล่ะ <laughs> ครับ พอเขามาสิเข้าเมืองแล้วนี่ฝนตก แฮงกว่าเก่าครับแฮงกว่าเก่า ฝนตกแฮง มันก็แปลกเด้อครับ สงสัยมันร้อนครับ หม่องต้นไม้หลายๆก็บ่ค่อยตกหรอกครับ ในป่าคอนกรีตป่าปูนนี่โอ้ยตกครับ เดี๋ยวมาจักตกมาเฮ็ดหยังตกมาให้ท่วม อุณหภูมิอากาศมันร้อนครับเมื่อมันร้อนแล้ว มันก็เลย เฮ็ดให้เกิด ฝนได้ง่ายครับใน เมฆลอยมาก็ คือตั้งเข้ามาก็ตกใส่อยู่ในเมืองนี่แหละครับ บ่ไปตกใส่ท้องไร่ท้องนาพอปานใดดอก เพียงสี่ล่ะ ครับ อันนี้ก็สุดถนนมอเตอร์เวย์เข้ากรุงเทพก็สิ ต่อไปจักหน่อยครับ เข้าพระรามเก้าไปเข้าถนนเพชรบุรีไป เราไป ทองหล่อทองหล่อครับ <laughs> ซอยทองหล่อย่านทองหล่อนี่เป็น ย่านสถานบันเทิงเด้ครับ ย่านท่องเที่ยว เป็นแหล่ง ที่มีสีสันพอสมควรครับในย่านนี้เนาะ เลยเคอร์ฟิวแล้วครับ ไปเบิ้งเลยครับมื้อนี้ ร้านค้า สีสันเพิ่นสิกลับมาเปิดทันบ่ครับ บ่มีเคอร์ฟิวแล้ว คนก็ไปมา เดินทางได้สะดวก ร้านต่างๆก็ให้เปิดว่า ให้เปิดกิจการได้ แต่ก็มีข้อห้ามบาง อย่างบางหลายข้อเนาะ ห้ามอยู่กับ เปิดรถครับ อันผู้ไปเที่ยวก็ระวังเขาเด้อเท่านั้นล่ะ ปิดหลายกว่านี้คนสิตกงานหลายกว่านี้ครับ สิลำบากคักกว่านี้เศรษฐกิจแย่กว่านี้มันสิพันกันเป็น ลูกโซ่เลยครับที่นี่ คนกินทุกมื้อเด้อครับเด้อ <laughs> มีค่าใช้จ่ายทุกมื้อกินทุกมื้อครับ เมื่อบ่มีรายได้เนาะ มันก็ อยู่ยากครับอยู่ยาก นี่ผมเดินทางมา30กว่านาทีแล้วครับ คลิปก็สิยาวเติบเนาะ30 40นาที ครับ ก็ฟังไปครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆฟังเปิดขาเวลาไปครับขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> ครับ เว้าสู่กันฟังครับ ชีวิตคนทำงานเนาะ ลูกจ้าง แต่คนสิถามว่า บ่าววลีเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับงานอันนี้ พอจบมาก็มาเฮ็ดเลยครับ ก็ ประมาณ20ปีแล้วครับ20ปี โอ้บ่เบื่อบ่20ปี แต่ชื่อจังว่าล่ะครับ <laughs> มันเป็นงานที่ผมคิดว่าผมได้ซอยผู้อื่นนะครับ ซอยผู้อื่น ถ้าให้ไปเฮ็ดงาน แบบว่า ไปเบียดเบียนไปรังแกผู้อื่น โอ้บ่เอาครับเฮ็ดบ่ได้ครับ ถ้าฆ่าสิ่งมีชีวิตนี่ครับ บ่กล้าครับ แต่เห็นเขาฆ่าปลาเนาะอยู่ตลาดแม่ค้าขายปลาเพิ่น ไปย่างตลาดเนี่ยครับ ลูกค้ามาซื้อปลาเนาะเอาตัวนั้นตัวนี้โอ้จับมาปั๊บทุบหัวโป๊ะ ดิ้นแง้วๆๆโอ้ยตายตาย พ่อแก้วแม่แก้ว <laughs> มาเด้อคนเอ้ย ฟ้าวย่างหนีเลยครับผมบ่ค่อยไปอยู่ใกล้ครับผมย้าน คิดใส่ใจเขาใจเฮาเนาะ บางคนว่าโอ้ยมาคิดพ่อส่ำนี้ เพิ่นเกิดมาเป็นอาหารเฮาเนาะ ครับกับแม่นอยู่ครับ เพิ่นก็ นั่นแหละ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างก็เกิดมาตามกรรมมีกรรมเป็นของเจ้าของ ไก่กับไข่ <laughs> อิหยังเกิดก่อนกันคือจังอันที่สอนว่านั่น เพิ่นเกิดมาครับหน้าที่ของเพิ่นก็มา ออกไข่ มนุษย์ก็ไปกินไข่นี่นะครับ ถือว่า เป็นธรรมดาของโลกครับเป็นธรรมดาของโลก อาจสิเป็นเพราะว่า อีพ่ออีแม่แต่น้อยครับเพิ่นบ่ให้เข้าครัวเลยครับ เห็น อีพ่ออีแม่ หรือผู้ใดนี่ กำลังเฮ็ดแนวกิน ฆ่าไก่ฆ่าปลาอยู่นี่เพิ่นไล่หนีเลยครับ เพิ่นบ่ให้เข้าไปใกล้ครับ ก็เลย บ่ค่อยอันนั้นปานใด บ่ค่อยมัก สภาพแบบนั้นนะ กินแต่ของตาย <laughs> กินของตายครับ <laughs> ตายแล้ว ค่อยกล้าซื้อ ครับ บางคนว่าโอ้ย ถ้าปานนั้นก็คือบ่กินมังสวิรัติโลด โอ้ก็บ่ปานนั้นครับ อันใด อยู่ในใจนี่ละอันใดหลีกได้ก็หลีกครับเนาะ เฮาก็บ่ว่ากันครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดได้ก็อนุโมทนาสาธุเนาะดีครับ ก็เป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์เพราะว่า เราที่สังเกตหลายๆนี่เป็นหยังคนซุมื้อนี่คือเป็น มะเร็งเป็นนั่นเป็นนี่หลายแท้ ขึ้นอยู่กับอาหารการกินนะครับ อาหารการกินซุมื้อนี่ มัน ปนเปื้อนหลายครับ ลองเบิ่งลอง นึกเบิ่งนะครับ ซุมื้อนี่เฮาซื้อของกินเบิดเนาะซื้อปลา ซื้อไก่ซื้อนู่นนี่นั่น ปลากับปลาเลี้ยงครับ ไก่กับไก่เลี้ยงครับ มื้อนั้นผมได้ไป เบิ่งสารคดีนะครับ การผลิตไก่ของ บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งเนาะของประเทศไทย <coughs> ที่เพิ่น เฮ็ด อาหารพวกเนี้ยส่ง ตลาด โลกนี่นะครับ ปกติไก่นี่เนาะ บ้านเฮาเลี้ยง ครับ ไก่ก็เลยใหญ่เร็วครับ เพราะไก่มันอ้วน แต่กระดูกมันบ่พัฒนา เพราะว่ามันบ่ได้ออกกำลังกาย <laughs> มันบ่ได้ออกกำลังกายครับ แต่น้ำหนักมันหลายครับ แม้แต่แห้งที่สิพยุงเจ้าของลุกนี่ก็ยากเลยครับ น้ำหนักเกิด เบิ่งเอาครับ อันนี้บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเด้อครับ อันหลับตานึกเบิ่งเอาเนาะยกตัวอย่าง จังคนที่อ้วนๆจังซี่นะครับ ย่างก็ย่างยากเลยครับย่างบ่ไหว ไก่ก็สิคือกันล่ะครับโตบักใหญ่ขาน้อยๆนึง แฮงบ่ได้หัดย่างมาแต่น้อยบัดนี้นี่ เจ้าของน้ำหนัก หลายก็ ขามันสิรับได้ไก่มันก็เลยบ่ ลุกบ่ได้ครับ บ่ลุกบ่ได้มันก็ นั่งกินนอนกินอยู่หั่นล่ะครับมันก็อ้วนเอาอ้วนเอาครับน้ำหนักก็ได้ครับ พอระยะเวลาแค่เดือน นะครับ ก็สามารถ จับมาขายได้แล้วครับชั่งน้ำหนักก็ได้น้ำหนักตามเป้า นี่คือระบบเลี้ยงไก่ปิด ส่งเข้ามาแปรรูป เป็นอาหารไก่อย่างต่างๆ วันนี้สาร ต่างๆที่เพิ่น ไปเลี้ยง <laughs> ให้ใหญ่ครับให้ไก่ใหญ่เร็ว คนก็ไปกินมานี่ <laughs> น้อยๆแน่ๆ ว่าหาปหกเป็นสาวเบิดแล้วนี่ ได้กินโปรตีนน้ำไก่ครับเด็กน้อยกิน KFC เป็นสาวเร็วเร็วซุมื้อนี่ครับ <laughs> น้อยๆแน่ๆเป็นสาวเบิดแล้ว เพราะว่า ประมาณนี้แหละครับเนาะ ผมก็เป็นความคิดเห็นผมครับ บ่ได้ <laughs> อ้างอิงอิหยังดอกครับ ไปเห็นมาว่าเพิ่นเฮ็ดประมาณนี้ก็เลย มาเว้าสู่ฟังครับ มาเว้าสู่ฟังเดี๋ยวเพิ่นสิหาว่าโอ๊ยบ่มีข้อเท็จจริงบ่มี ครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเด้อ ครับ ใส่วิจารณญาณในการฟัง <laughs> ครับ ก็แม่นเด้อครับเด็กน้อยซุมื้อนี้ โตเร็วๆคือเฮาเลี้ยงดีบ่ครับ <laughs> สมัยตะกี้นี่ป.5 ป.6 ยังโอ้ย ปลาหำเล่น น้ำฝนอยู่ครับ ยังเป่ายางเต้นยางกุ๊บอยู่ <laughs> ยังบ่ฮู้จักดอกผู้บ่าวผู้สาว ผู้ละ20ปลายพุ่นนะครับ ซุมื้อนี้โอ้ยป.5 ป.6 ก็ฮู้จัก คน หลัวๆแล้วครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆตามธรรมชาติให้มันใหญ่ไปเรื่อยๆ ไก่ก็ได้ออกกำลังกายเดิน จิกคุยหาของกินไปเรื่อยเนาะครับเนาะ บัดไปเบิ่งระบบปิดที่เพิ่นเลี้ยงเนาะโอ้ย แต่ภาษาหมอเพิ่นว่านี่ โอ้ยอันที่ได้กินพากันขายแพงๆให้เฮาได้กิน ไก่ KFC อีหยังพวกนี้ครับ ไก่พิการ <laughs> บางคนก็สิว่าโอ้ยมันบ่แม่นดอกบ่วลิตยังบ่ว่าไปทั่วเลย ที่ว่าไก่พิการเพราะว่ามันเป็นไก่ที่เพิ่นบ่ให้ย่างครับ เพิ่นบ่ให้ย่าง ไก่โชคดีไก่เศรษฐีครับ บ่ออกมาเป็นลูกเจี๊ยบปั๊บเนี่ยครับ อนุบาล พอย่างได้ปั๊บเนี่ยครับเป็นแยกออกมาเป็นไก่หนุ่มไก่สาวเอาไปเลี้ยงใน ฟาร์มครับบ่ให้ไปไสครับ พื้นที่นี่ มีแค่ ความกว้าง พอล้มโตนี่แหละครับ ภายใน28มื้อ เร่งให้หัวอาหารครับบ่ต้องเฮ็ดหยัง ปกติสิ่งมีชีวิตนี่มันต้องมีการนอนมีการพักผ่อน <laughs> ขนาดปลายัง มีเวลานอนเลยครับ ไก่ก็ต้องมีเวลานอนคือกันอันนี้บ่เด้ครับ จ้ากันผู้เรียนสูงๆมันไปวิจัยจังไดมาบ่ครับ เพิ่นกระตุ้นบ่ให้มันหลับครับ <laughs> ยามคืนก็เปิดไฟแจ้งๆครับ ให้อาหารครับ ให้ที่ให้อาหารให้โปรตีน มันก็กินแล้วครับ มันบ่ได้คิดแล้วมีคนเอามาให้สำบายคือหยังนี่บ่ได้ไปทำมาหากินนี่หยังกันนอนแต่กินตื่นก็กินกินอยู่นั่นแหละครับ กินแล้วมันก็อ้วนเลยครับ ไก่เดือนกว่าๆนี่ได้จับมา ขายเอาไปแปรรูปแล้วไหมครับแต่บ้านเฮาเดือนกว่าๆมันสิซ้ำได้เนี่ย มันบ่พอกินนะครับ แต่ ไก่ซุ่มในฟาร์มนี่ครับเขาเลี้ยงให้มันใหญ่ครับ บำรุงทุกอย่าง มันก็เลยใหญ่ไวครับ เพราะว่าระบบ การค้าแล้วครับเนาะ <laughs> ระบบการค้า แห่งเลี้ยงโดนแห่งเลี้ยงหัวอาหารหลายครับ ต้องเฝ้าเลี้ยงเฝ้าใหญ่ ให้มันหนักๆจับสั่งกิโลขายว่าซั่น นี่หัวพ่อค้าเพิ่นว่าจั่งซั่นเด้ครับ เลี้ยงให้ไก่เทิงกินเทิง ยามเว้นยามคืนเปิดไฟแจ้งๆไว้อย่าให้มันหูจักว่าเป็นกลางคืน ครับ มันสินอนมันสิบ่กิน ซั่นแหล้ว